คนที่เขาคิดถึงในตอนนี้คือใคร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของเขานะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณหน่อย เขาคือใครนะคะ ขอไพ่บอกที ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Tower พลังงานของคนธาตุลม แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ อ่อนไหว เซนซิทีฟ จริงใจ รักใครรักจริง หัวร้อนใจร้อนนะคะ ด่วนตัดสินใจ เป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ ปากไม่ตรงกับใจ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนขยัน เป็นคนตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หน้าที่การงานไม่ได้มีปัญหา แล้วก็พลังงานของความคิดมากคิดเยอะนะคะ ความเซนซิทีฟในหัวใจค่อนข้างเยอะนะคะ หากว่าเป็นความรักอาจจะเป็นความรักที่มีปัญหามีประเด็นนะคะ พลังงานของเขาคนนี้ มีการทะเลาะกัน มีการไม่เข้าใจกัน รักมากๆ แคร์มากๆ ก็เลยอาจจะทะเลาะกัน เพราะว่าความหึงหวงก็ได้ แล้วก็มีการตามมองตามส่องด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่เขากำลังคิดถึงกันนะคะ ว่าเขาคิดถึงใครอยู่ ขอพลังงานของคนที่เขาคิดถึงหน่อยนะคะหนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ 9ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่พูดมากไม่พูดเยอะ บางครั้งอาจจะนิ่งเกินไป เงียบเกินไป เป็นคนบ้างานนะคะ แต่เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยเซนซิทีฟอ่อนโยนอบอุ่นสักเท่าไหร่ เอาอกเอาใจไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่รักใครรักจริง รักแล้วก็คือรักสุดใจ แม้ว่าจะแตกต่างกันนะคะ บุคลิกแตกต่าง ไลฟ์สไตล์แตกต่าง ฐานะแตกต่างกันยังไงก็ตาม ก็ยังคงรักอยู่ ยังคงหนักแน่น ยังคงมั่นคง ยังคงมีกันและกันอยู่ แต่ว่าพลังงานของเขาเหมือนกับเขาชอบอ้อน เขาชอบให้เอาอกเอาใจตามใจแสดงออกถึงความรัก แต่พลังงานของคนที่อยู่ในใจของเขา คนที่เขาคิดถึงเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเฉยๆนะคะ รักจริงแต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดคำว่ารักบ่อย หรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกถึงความรัก สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาเป็นคนที่เวลารักใครก็คือรักจริง อาจจะเป็นคนที่อ่อนหวานมากๆ เซนซิทีฟมากๆ มาพบเจอกับคนนิ่งๆ เงียบๆ นะคะ เคมีอาจจะจูนไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ คนหนึ่งอยากได้การอ้อน อยากได้การเอาใจ แต่ว่าอีกคนหนึ่งก็คือเป็นเหมือนขอนไม้ เป็นเหมือนตอไม้ เป็นเหมือนอะไรที่เอาใจไม่เก่ง พูดก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ หากว่าพลังงานของคนคนนี้นะคะ นิ่งๆ เงียบๆ บ้างาน แต่รักใครรักจริง ชีวิตมีแต่งานกับการหาเงิน การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต หากว่าตรงกับพลังงานของคุณ เรามาดูกันต่อนะคะว่าคนเซนซิทีฟคนนี้เขาคิดถึงอะไรในตัวคนเย็นชาคนเฉยชาคนนี้นะคะ เขาคิดถึงอะไรนะคะ ความใจร้อน ความมุ่งมั่น ความมุทะลุดุดันนะคะ รับมือแก้ไข พูดคุยเปิดใจนะคะ ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ เรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็การโฟกัสในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราว ความรักคนรัก หน้าที่การงาน สิ่งที่สนใจนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนความสัมพันธ์มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น มีการมองต่างมุมนะคะ หากว่าในตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ตัวเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ คนที่คุณคบด้วยคุยด้วย เป็นคนเซนซิทีฟอ่อนโยนอ่อนหวาน คิดมากคิดเยอะน้อยใจนะคะ แล้วก็ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ คนที่เขาคิดถึงคือคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา คนที่มีปัญหามีประเด็นกับเขาอยู่ในตอนนี้ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นเกิดจากความไม่เข้าใจนะคะ ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน แต่อยากหาวิธีที่จะแก้ไขที่จะเคลียร์ใจแล้วก็สะสางความไม่เข้าใจที่มีอยู่ในตอนนี้ หากว่าในความสัมพันธ์คุณโกรธกับใครงอนกับใคร โดยเฉพาะปัญหาจากความหึงหวง เขาหวงคุณ เขาหึงคุณ คนที่เขาคิดถึงก็คือคุณนั่นเองนะคะ